สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้เวลาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องสวมใส่กันแล้วนะครับ ภาษาญี่ปุ่นวันนี้จิตแจ่มใส วันนี้พร้อมลุยนะครับ วิธีการฝึกง่ายๆ พี่ริวจะพูดแล้วให้เพื่อนๆออกเสียงพูดตามแค่นั้นเอง พร้อม พร้อม ลุย สวมหมวก 帽子をかぶる帽子をかぶるสวมแว่น 眼鏡をかける眼鏡をかけるใส่ต่างหู イヤリングをつけるイヤリングをつけるใส่เน็กไท ネクタイを締めるネクタイを締めるสวมถุงมือ手袋をはめる手袋をはめるสวมแหวน指輪をはめる指輪をはめるใส่เสื้อเชิ้ตシャツを着るシャツを着るสวมกางเกงズボンを履くズボンを履くสวมรองเท้า靴を履く靴を履くโอเคนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่ง พี่ริวจะพูดเฉพาะภาษาญี่ปุ่น พร้อม ลุย帽子をかぶる眼鏡をかけるイヤリングをつけるネクタイを締める手袋をはめる指輪をはめるシャツを着るズボンを履く靴を履くโอเค เยี่ยมมากครับ ปรบมือให้ตัวเองนะครับ เก่งมากเลยทุกคนครับ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ ท่องคำศัพท์ไปเรื่อยๆ นะครับ เราจะได้เก่งเรื่องคำศัพท์และการออกเสียงที่ถูกต้องนั่นเอง สำหรับวันนี้พี่ริวต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาตับ บ๊ายบาย